ประเทศไทยทำให้ชาวต่างชาติทึ่งอีกแล้วครับ หลังจากที่กรุงเทพมหานครของเราคว้าอันดับหนึ่งเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนมากที่สุดในโลก ตลอดปี สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคม แม้ว่าไทยจะมีเหตุการณ์ปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมา แต่นักท่องเที่ยวก็ยังไม่หวั่นเดินทางมาเที่ยวประเทศไทย ชาวต่างชาติหลายคนสงสัยว่าไทยมีอะไรดีทำไมคนถึงแห่กันไปที่นั่น ติดตามฟังรายละเอียดและคอมเมนต์กับแอดมินกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ที เอ็น เอส Thailand Now สวัสดีปีใหม่กันในคลิปนี้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นคลิปแรกแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ของช่องแอดมิน หลังจากที่ห่างหายกันไปค่อนข้างนาน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง ที เอ็น เอส Thailand มาโดยตลอด ขอให้ทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้และติดตามแอดมินอยู่ มีความสุข ไม่เจ็บไม่จน และมีความสุขกับการฟังคลิปของแอดมินตลอดไปสำหรับเรื่องราวในคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าประทับใจสำหรับคนไทยแน่นอนครับ นั่นคือกรุงเทพมหานครของเราคว้าอันดับหนึ่งอีกครั้ง เมืองที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา การจัดอันดับนี้จัดทำโดย Euro Monitor International ซึ่งผลในปี สองพันยี่สิบห้า ชี้ให้เห็นถึงเทรนด์การท่องเที่ยวโลกที่น่าสนใจ ทั้งความแข็งแกร่งของยุโรป และการเติบโตแบบก้าวกระโดดของเอเชีย โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครที่สร้างชื่อเสียงระบือโลกอีกครั้ง แม้ว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจะยืดเยื้อมาตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า จนถึงสิ้นปีและปีใหม่ก็ยังคงมีความตึงเครียด ไม่ว่าจะเจรจาหยุดยิงกันไปหลายรอบ แอดมินเองก็อพยพไปสองรอบเช่นเดียวกัน เพราะบ้านแอดมินอยู่บริเวณชายแดน แต่ถึงอย่างไรก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับการท่องเที่ยวของประเทศไทยเราเลย ตอนที่ สาม รายละเอียดจำนวนนักท่องเที่ยวและปัจจัยความสำเร็จจำนวนนักท่องเที่ยวสูงสุดของกรุงเทพมหานครอยู่ที่ สามสิบจุดสามสาม ล้านคน แซงหน้าเมืองยักษ์ใหญ่อย่างฮ่องกง ลอนดอน หรือมาเก๊า ความสำเร็จนี้เป็นผลมาจากนโยบายฟรีวีซ่า การจัดอีเวนต์ระดับโลกทั้งกีฬาและวัฒนธรรม รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานที่เอื้ออำนวย ซึ่งดึงดูดเม็ดเงินมหาศาลเข้าสู่ประเทศไทย การจัดเขาน์ดาวน์ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา หลายสถานที่ก็จัดออกมาได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจากเอเชียและยุโรป ให้เดินทางมาที่ประเทศไทยของเรา ตอนที่ สี่ Detail สิบ อันดับเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า มาดูกันว่า สิบ อันดับแรกที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวเยอะที่สุดคือที่ไหน อันดับ สิบ กัวลาลัมเปอร์ มาเลเซีย จำนวน สิบเจ็ดจุดสาม ล้านคน อันดับ เก้า ปารีส ฝรั่งเศส จำนวน สิบแปดจุดสาม ล้านคน อันดับ แปด อันตันยา ตุรกี จำนวน สิบแปดจุดหกหก ล้านคน อันดับ เจ็ด เมกกะ ซาอุดิอาระเบีย จำนวน สิบแปดจุดเจ็ด ล้านคน อันดับ หก ดูไบ สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์จำนวน สิบเก้าจุดห้า ล้านคน อันดับ ห้า อิสตันบูล ตุรกี จำนวน สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านคน อันดับ สี่ มาเก๊า จำนวน ยี่สิบจุดสี่ ล้านคน อันดับ สาม ลอนดอน อังกฤษ จำนวน ยี่สิบสองจุดเจ็ด ล้านคน อันดับ สอง ฮ่องกง จำนวน ยี่สิบสองจุดสองสอง ล้านคน อันดับ หนึ่ง กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย จำนวน สามสิบจุดสามสาม ล้านคน ทิ้งห่างเพื่อนมากๆ แต่ต้องบอกว่าแม้กรุงเทพมหานครจะเป็นอันดับหนึ่ง แต่จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ประเทศอื่น ๆ ในอันดับต่างๆ เพิ่มขึ้น สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์แต่กรุงเทพเราก็ยังคงครองอันดับหนึ่งและทิ้งห่างอันดับสองมาก เอาละครับ เรามาฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติและชาวอาเซียนกัน ว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับเรื่องราวที่แอดมินนำเสนอ แม้ว่าเปอร์เซ็นต์นักท่องเที่ยวของกรุงเทพจะลดลง แต่ก็ยังครองอันดับหนึ่งของโลกได้ นี่คือเมืองมหัศจรรย์และสุดยอดมาก กรุงเทพสมควรได้อันดับนี้จริง ๆ เมืองนี้ครบทุกอย่าง ตั้งแต่สตรีทฟู้ดระดับโลก ห้างสรรพสินค้า การเดินทางสะดวก และคนไทยเป็นมิตร นักท่องเที่ยวไปซ้ำที่นั่นไม่เบื่อเลย และเขาดาวที่นั่นสนุกมากๆ ฉันไปกรุงเทพมาแล้ว สาม ครั้งใน สอง ปี ยังคงรู้สึกว่าฉันยังเที่ยวไม่หมดเลย อาหารที่นั่นอร่อยจริง ๆ ราคาดี ชีวิตกลางคืนคึกคัก เมืองนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกจริง ๆ โดยเฉพาะสถานบันเทิงยามค่ำคืน กรุงเทพไม่ใช่แค่เมืองท่องเที่ยวที่ดึงดูดชาวต่างชาติได้ทั่วโลก แต่เป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาทั้งกลางวันและกลางคืน มีวัฒนธรรมและความทันสมัยอยู่ด้วยกันอย่างลงตัว ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงครองอันดับหนึ่ง เราต้องเรียนรู้จากกรุงเทพให้มาก ๆ พวกเขาจัดการและต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งกลางวันและกลางคืนได้ดี ชาวต่างชาติต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า สถานบันเทิงในประเทศไทยคึกคักและสุดยอดมาก ฉันชอบบรรยากาศในกรุงเทพมาก ๆ เป็นเมืองใหญ่แต่ไม่เย็นชา ผู้คนยิ้มง่าย บริการดี นักท่องเที่ยวรู้สึกปลอดภัยและสบายใจ ฉันเป็นคนลาวและอยู่ในกรุงเทพ รู้สึกว่ากรุงเทพอบอุ่นมาก ๆ กรุงเทพเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และฉันยังไม่ได้กลับบ้านที่สปปลาวเลย กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าเที่ยวมาก และฉันอยากกลับไปอีกจริง ๆ ฉันเห็นนักท่องเที่ยวจากยุโรป อเมริกา เยอะมาก และหวังว่าเขาดาวนี้จะได้ไปที่นั่นจริง ๆ การพูดถึงเสน่ห์ของเมืองไทยที่เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกในอาเซียน กรุงเทพคือเบอร์หนึ่งแบบไม่ต้องสงสัย ทั้งคุณภาพและประสบการณ์ ที่นั่นมีความหลากหลาย นักท่องเที่ยวหลายสไตล์ก็เที่ยวได้ ไม่ว่าจะกิน วัฒนธรรม หรือสายชิลก็ทำได้หมดในเมืองเดียว
กรุงเทพไม่ใช่เมืองที่ผู้คนแข่งขันหรือชีวิตเร่งรีบเหมือนญี่ปุ่น ที่นี่ใช้ชีวิตเรียบง่าย สบายๆ ไม่แปลกที่จะคว้าอันดับหนึ่งตลอด กรุงเทพมีอะไรดี ทำไมนักท่องเที่ยวถึงไปเที่ยวและชอบสถานบันเทิงยามค่ำคืนในกรุงเทพ เพื่อนของฉันจากยุโรปทุกคนไปกรุงเทพ ทุกคนประทับใจมากๆ โดยเฉพาะอาหารไทยที่ขึ้นชื่อ นี่แหละคือของจริง ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีค่าใช้จ่ายสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคุณภาพ นักท่องเที่ยวรู้ว่าที่นั่นคุ้มค่าทุกครั้งที่จ่าย แม้บริเวณชายแดนไทยจะมีเหตุสงคราม แต่จำนวนนักท่องเที่ยวก็ยังเดินทางไปเยี่ยมเยียนประเทศไทย แม้จะลดลงหลายเปอร์เซ็นต์ แต่ประเทศไทยก็ยังครองนักท่องเที่ยวได้เยอะที่สุด เมืองชั้นนำของโลกอย่างลอนดอน ฮ่องกง ก็ยังเป็นรองกรุงเทพ เพราะฉะนั้นกรุงเทพคืออีกหนึ่งเมืองชั้นนำของโลก มีความสนุกและชีวิตชีวาที่หาไม่ได้จากที่อื่น จาก สิบ เมืองที่กล่าวมา ฉันต้องยกให้กรุงเทพคืออันดับหนึ่งในเรื่องการท่องเที่ยวทั้งกลางวันและกลางคืน กรุงเทพคือประตูสู่การท่องเที่ยวของอาเซียน ใครจะไปประเทศอื่นมักเริ่มที่กรุงเทพก่อน ผมเดินทางไปกรุงเทพและเมืองใหญ่ ๆ ในประเทศไทยหลายครั้ง ต้องบอกว่าอาหารคล้ายกัน แต่มีอาหารเฉพาะถิ่น วัฒนธรรมประเทศไทยมีความหลากหลายมาก
จากอังกฤษลอนดอนของเรายอดเยี่ยม แต่กรุงเทพมีชีวิตชีวามากกว่า เป็นเมืองที่สนุก ค่าใช้จ่ายไม่แพง ผู้คนเป็นมิตร ไม่แปลกใจที่ครองอันดับได้ขนาดนี้ พวกเขาเป็นเมืองที่ผสมผสานความดั้งเดิมกับความทันสมัยได้สวยงาม วัดอยู่ข้างตึกสูง สตรีทฟู้ดอยู่ใกล้ร้านอาหารหรู มันน่าหลงใหล ผมไปเที่ยวกรุงเทพหลายครั้ง แต่ทุกครั้งให้ความรู้สึกไม่เหมือนเดิม เมืองนี้พัฒนาไม่หยุด แต่ยังรักษาจิตวิญญาณของตัวเองไว้ได้ กรุงเทพมีสิ่งที่หลายเมืองไม่มี นั่นคือความอบอุ่น ฉันหาแบบนี้ไม่ได้ในลอนดอน แม้อากาศร้อนแต่โดยรวมเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวมาก ถ้านึกถึงเมืองในเอเชีย ต้องนึกถึงกรุงเทพ ให้ความรู้สึกเหมือนหัวใจของเอเชีย วุ่นวายแต่มีเสน่ห์ เต็มไปด้วยสีสันและประสบการณ์ที่นักท่องเที่ยวไม่ลืม สำหรับคนรักอาหาร กรุงเทพคือสวรรค์ ตั้งแต่ร้านข้างถนนจนถึงไฟน์ไดนิ่ง เป็นหนึ่งในเมืองอาหารที่ดีที่สุดในโลก กรุงเทพเป็นเมืองที่เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวมาก แม้มีข่าวเสียหายแต่ฉันยังมั่นใจว่าที่นั่นปลอดภัย ทุกครั้งที่ไปกรุงเทพรู้สึกปลอดภัยเสมอ เป็นเมืองที่ไม่น่าเบื่อ มีอะไรใหม่ๆ ให้ค้นหาตลอด กรุงเทพทำให้ฉันนึกถึงเมืองที่เต็มไปด้วยพลังและความหลงใหล ผู้คนกิน หัวเราะ เฉลิมฉลองอย่างเต็มที่ เหมือนไม่เครียดจากการทำงาน พวกเขามีความสุข เหมือนอิสตันบูล กรุงเทพเชื่อมโยงความเป็นอดีตกับปัจจุบันได้ลงตัว นั่นคือเหตุผลที่คนทั่วโลกหลงไหล ถ้าไปกรุงเทพไม่ใช่แค่เที่ยวในกรุงเทพ สามารถไปทะเลภาคใต้หรือพัทยาได้ ประเทศไทยท่องเที่ยวได้ทุกภูมิภาค มีอีเวนต์ใหญ่มากมายตลอดทั้งปี ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอีเวนต์เยอะที่สุดในโลก ไม่แปลกใจที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เยอะขนาดนี้ เพราะมีมาตรฐานการจัดอีเวนต์ใหญ่ที่ในอาเซียนไม่มีใครทำได้ จบไปแล้วสำหรับคอมเมนต์และเรื่องราวการจัดอันดับเมืองที่มีผู้เยี่ยมเยียนมากที่สุดในโลก นั่นคือกรุงเทพมหานครของเรา ครองอันดับหนึ่งจากจำนวน สามสิบจุดสามสาม ล้านคน แม้จะลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังครองอันดับหนึ่งของโลกในปี สองพันยี่สิบห้า อาจเกิดจากหลายเหตุการณ์และหลายสาเหตุที่ทำให้นักท่องเที่ยวกรุงเทพลดลง ไม่ถึงเป้าหมาย สี่สิบ ล้านคนอย่างที่หวัง แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครองอันดับหนึ่งได้ ในปีนี้ปี สองพันยี่สิบหก หวังว่าการเมืองไทยจะมั่นคง และมีส่วนสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจจากการท่องเที่ยว หวังว่านักท่องเที่ยวจะทะลุ สี่สิบ ล้านคน อี พี นี้แอดมิน ที เอ็น เอส Thailand Now มีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้ หากใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ